รองผบบกไฟป่าทัพภาคสามพร้อมพ่อเมืองลำปางบินสำรวจดอยพระบาทจังหวัดลำปาง หลายหน่วยงานปลุกพลังสร้างแนวกันไฟให้ฟ้าใสไร้ฝุ่นควันบนดอยสุเทพ สามจังหวัดผนึกกำลังแก้ไขปัญหาไฟป่าพื้นที่รอยต่อเชียงใหม่เชียงรายและลำปาง
และตอนนี้เราสองคนยืนอยู่ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ครับซึ่งหน่วยงานแห่งนี้จะมีความสำคัญในการดูแลป่าไม้และก็ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้น้องแนนเล่าให้ฟังนะครับ
สำหรับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่นะคะ อยู่ภายใต้สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบในเขตป่าอนุรักษ์ประมาณ เจ็ดจุดสาม ล้านไร่ค่ะ
และก็จะรับผิดชอบสองจังหวัดใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือเชียงใหม่และลำพูนครับ
และมีอุทยานแห่งชาติในความรับผิดชอบทั้งหมด สิบห้า แห่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ และอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเป็นต้นค่ะ
เห็นไหมครับว่าอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับก็ได้รับการดูแลจากสำนักงานแห่งนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลป่าไม้ไปพร้อมกันและช่วงต่อไปนะครับไปติดตามสภาพอากาศประจำสัปดาห์กันครับ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศโดยเฉลี่ยในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในยามเช้าบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนในช่วงปลายสัปดาห์มีอากาศเย็นและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ส่วนบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นกันครับสำหรับการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉลี่ยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สามสิบแปด คุณภาพอากาศภาพรวมในส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี ส่วนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จุด โดยพบมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดลำปาง สองร้อยแปดสิบแปด จุด สำหรับการปฏิบัติงานที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้นำคณะเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเพื่อบูรณาการการประสานการปฏิบัติในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองรวมทั้งร่วมบินสำรวจดอยพระบาทพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าและได้เป็นประธานในกิจกรรมขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองโดยการทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงคราชนิเวศ อีกทั้งเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่รอยต่อสามจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและลำปางกอรมนจังหวัดกำแพงเพชรประสานความร่วมมือกับอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนำสื่อรณรงค์และภาพอินโฟกราฟิกมาเผยแพร่ผ่านจอ แอล อี ดี เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนมามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน ส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆมีดังนี้ครับ การประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวนสองครั้งการสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าจำนวนหกครั้งการลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวนสิบครั้ง การประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน ยี่สิบหก ครั้ง การดับไฟไหม้ไฟป่าจำนวน สอง ครั้ง การสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน เก้า ครั้ง การอบรมซักซ้อมการดับไฟป่าจำนวน หก ครั้ง
ในภาคเหนือของเรานะครับยังมีอุทยานแห่งชาติอีกต่างๆมากมายนะครับที่รอให้กับคุณผู้ชมนะครับมาท่องเที่ยวสัมผัสความสวยงามกันครับ
หากพบเห็นไฟป่าอย่ารอช้าแจ้งสายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะดำเนินการประสานงานให้เจ้าหน้าที่เข้าดับไฟป่าโดยทันทีค่ะ